สวัสดีครับสวัสดีครับนานาครับผม ก็วันนี้กำลังเดินทางกลับนะครับผมกำลังจะเดินทางกลับเข้า กรุงเทพมหานครจะไปทำงานนะครับพอดี ผ่านเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะตกปลา <laughs> หลังจากที่เราได้ไปพักผ่อนที่บ้านเกิดมา คราวนี้แหละครับจะพามาตกปลาที่เขื่อนลำตะคอง โอ้ไปกลับรถอันนี้ดีไปกลับข้างหน้านู่นดีกว่า ตรงนี้ยังไม่กล้ากลับ เดี๋ยวยังไงแล้วลองแวะดูก่อนนะครับถ้ามันคือ ก็จะลงคันสัก 4-5 คันนะครับมีเวลา น่าจะลงคันตอนบ่าย 3 กว่าน่าจะ 2-3 ชั่วโมงลองดูครับผม เก็บบรรยากาศนะครับผมเป็นประสบการณ์ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามชมครับตอนนี้ขับรถอยู่ ให้น้าเล็กเป็นคนถ่าย หน้าที่ขับรถครับ ครับผมท่านผู้ชมครับนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับผม เป็นครั้งแรกนะครับที่เราลงมา <laughs> อันนี้คือเขื่อนลำตะคองนะครับผม ลำตะคองแล้วเราจะถามนะดูว่าเขาลงตรงไหนได้บ้าง นะปลาหมึกก็ดื้อลงมาจนได้นะครับผม ลองดูสักครั้งนะครับลงสัก5 คันก็ยังดี โอ้โหดูเข้ามาเป็นหมู่คณะนะครับนะ นี่แล้วเราก็ไปจอด โอ้รถไฟ <laughs> ไม่เคยเห็นรถไฟ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นเราเดินลงไปถามนาเขาก่อนนะครับ โอ้โห ตรงนั้นดูเขาลงไปข้างล่างเลยนะ นะปลาหมึกก็ พาน้องรีโว ลุยมากเลย สมบุกสมบันอันนี้ก็เก็บแล้วครับ แต่ไม่รู้แหละวันนี้เราไหนๆก็มาแล้ว ขอลงสัก5 คันเถอะ เดี๋ยวขอถามดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเล็กรออยู่บนรถนะ ไปไหนมาซัก ลูก เออไม่ได้เอาของมาฝากเลย เฮ้ยหมาไหม โอเคนะ หมาไหมเออ เดี๋ยวขอลงคันก่อน หอมไหม เออ ดมดู โอเค หอมไหม น้องหมามาทักทายนะครับ ไปเลย
เอา ไม่ได้เปิด
แต่ว่ามันตัน
เลื่อนทิ้ง
ดอกแรกก็ขาดเลยครับพี่น้อง
<laughs> คันมันต้องใหญ่กว่านี้ปะ นี่คือครั้งแรกที่น้าปลาหมึกได้ลงลำตะคอง <laughs> ลงเขื่อนลำตะคอง
นี่ครับ ครับผม
ไปไกลอีกลงเนาะเนาะ
ครับ
ปลายไม้นู่นเลย ตรงนี้ไม่กินลงตรงนี้มันเป็นร่องเลน กวดไปไกลเลยเม็ดต่อไปอะลูก ปลายไม้นู่ แต่ไม่ต้องตีถี่มากลูกไปไม้เลยอ่ะ จะได้ปลานิล
นะ
ชมครับเชียร์ครับว่าน้าปลาหมึกจะมีตัวให้ชมหรือเปล่า สาธุสาธุสาธุ ครั้งแรกเลย แต่รู้สึกว่าน้องหมาจะมาเชียร์มากเลยวันนี้ มาอยู่บนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับหน้าเบ็ดน้าปลาหมึกนี่แหละน้องหมา หลายตัวเลย ที่ตั้งใหม่มันจะอ่อนนิดนึงครับผม
อืม
ฮะ เอา
เนี่ย
ปลาแค่มาเฝ้าเลยเพิ่งได้หางเดียว สภาพมา เดี๋ยวบอกว่าเขาก็มากันอย่างนี้เลยมาพักผ่อนหย่อนใจกัน ปลานี่เข้ายากอยู่ น่าจะใช่ของแกตั้ง8 คัน
<laughs>
<laughs> ครับผมนะ เราก็ไม่รู้จะพูดว่าเป็นอะไรเนาะ ไปสอบถามนะข้างๆที่เขามาเฝ้าทั้งวันวันนี้นะครับ เพิ่งได้หางเดียว <laughs> หางหนึ่งหลุดเหมือนกัน เข้ายากครับผมหมายนี้เขาบอก ฝั่งตรงข้ามนะเข้าอยู่ตัวใหญ่ด้วย ฝั่งนู้นนะ เลยสอบถามเส้นทางไปแล้วครับ น่าจะเป็นนาๆที่ไปหาตกปลามา เห็นใส่เสื้อก็น่าจะใช่อยู่แล้วแหละ นั่งเรือมาแต่น่ากลัวมากเลยครับกว้างใจไพศาล <laughs> ขัดโกงเสียทีเถอะ <laughs> 16:43 นาที <laughs> เดี๋ยวเรา อยู่ <laughs> อยู่ประมาณสัก 5:30นะครับก็เก็บคันเพราะว่า เรายังเดินทางอีกไกลนะครับ ตอนนี้นะว่าหมึกพาเหยื่อลงไปอีกครับ ถมลงไป คลิปที่2แล้วนะครับ ก็เสียตะกั่วเสียเบ็ดไป2รอบ <laughs> ทั้งตีขาดทั้ง ดึงนะครับ เพราะว่าอุปสรรคใต้น้ำ
ลุงนอนคืนเหรอคะ
ลุงนอนคืนลูกลุงกินนอนนี่4 ปีละ
อ๋อเป็นความสุข
หนูไปตกหน้าลุงก็ได้น่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
วางหน้าลุงน่ะ
ครับ
จะได้ตัวกว่า จะได้กว่าตรงนี้
อ๋อ
เพราะตรงนู้นลุงอ่อย ตีไปหาไม้นู่นน่ะ
อ๋อ
ตอนที่ลุงตีน่ะ น่าจะได้ตัวเลย ตอนนี้เย็นเข้าเลย วันนี้มันลมไม่เฉยหรอก ลุงมีเวลาต้มยำนี่เหรอลูก
จะกินนอนที่นี่นะครับนะ
ต้องรีบก่อนเดี๋ยวเน่ากินออกแล้ว เนี่ยเขามีแค่3 คันเองมาแจมเขาก็ได้ลง ได้ตัวกลับบ้านช่วยกันอ่อย ได้ตัวกลับบ้านตรงนั้นน่ะไอ้ กิ่งไม้มันเยอะ หน้าตรงที่มันถางแล้วเนี่ย
เล็กเล็กเล็ก
หืม
เอานั่นมา
จะได้ปลากินบ้านลูก
ปลาเล็กเล็กเร็ว
ปลา
ที่ตักที่ตัก โอ้ยขาดใจ
โอ้ยโฉไม่น่าฝืนเลย ไอ้นินด้วย
ไอ้ดินปากแดงจ๋อยเลยอ่ะ
เนี่ยที่ตักลุงก็มี
เอาหนูกำลังลุก
โอ้ยนินด้วย
ใจร้อนอยู่
เนี่ยเท่ากับตัวนี้แหละ เท่ากับตัวนี้แหละ ไม่อยู่แล้ว
กำลังรู้
มันไม่เข้าแล้วมันเลย อ๋อนินด้วย
โอ้มันขาดเบ็ดขาด
อ๋อเบ็ดขาด
ครับ
หนูใช้เบอร์อะไร
เบ็ดเล็กเบอร์
เฮ้ยใหญ่กว่าลุงอีก
โอ
แล้วจังหวะ
้
ขนาดลุงตัวนิดเดียวหนูงัดเมื่อกี้เด็กได้ออกเลย
มันไม่ เต็มมันนะ ผมนึกว่าติดป่านะ
เบ็ดขาดครับ
ลุงว่าเนี่ย
ผมนึกว่าติดป่าเหมือนกัน
ลุงก็ว่าติดป่า
เลยรีบดึงไง
มันไม่มีอาการเลยกินเบา
โอ้ไอ้
เราเลยรีบดึง
มาก
นินตัวเท่ากัน
นั่นแหละ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับน่าจะไซส์โลกว่า
โอ้ไซส์นี้แหละ
ผมว่าแตะไซนี้เนี่ย
นี่ไซส์นี้แหละ
เห็นเว็บไซนี้เนี่ย
เล่นเอาคันโก่งเลยโอ้โหผม
เนี่ยกลางคืนหน้าหนุ่มลุงบอกนะคืนยิ่งได้ดี
แสดงว่าเหยื่อเรา
ใช้ได้
เหยื่อใช้ได้อยู่ลุงบอกเหยื่อใช้ได้อยู่
ใช้ได้หรอก
โอ้ เราว่าจะกลับเราไม่กลับแล้ว
นั่นไงคาใจคาใจคาใจ
รีบไปไหน
คาใจเอาซะหน่อย
นู่นน่ะหนุ่มถ้าจะเข้าไวนะหน้านู้นเลย ตีเข้าไปไม้นู่นเลยนะตีออกซ้ายไปเลย
เดี๋ยวผมตั้งคันไปใกล้ตรงนั้นได้ไหม
ได้ตีได้เอาเลย
ตรงอย่างเดียว
เอาเลย เนี่ยหนุ่มเขาตีตรงเข้านี่เลยเนี่ย เพราะว่ามันก็เข้าอยู่ แต่ว่า
พาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมนะบรรยากาศดีมากเลยครับ ใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับผม ดีเลยครับ ด้านนี้ก็จะมี เลี้ยงวัวด้วยนะครับ มีรถหกล้อ มีนะมา นอนคืนกันด้วยครับกางเต็นท์ตรงนู้นก็มี เริ่มมาลงกันแล้วครับ มาเรื่อยๆนะครับผม เอายิ่งเย็นบรรยากาศก็ยิ่งดีนะครับตรงนั้นก็คือถนนมิตรภาพนะครับ นั่นนะครับคือทางด่วนนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับมีเรือด้วยนะครับ นี่เป็นรถน้าปลาหมึกนะครับจอดตรงนี้นะครับ มีน้องหมามาต้อนรับนี่โอ้ น้องวัวเขาไม่ต้องมาไม่ต้องมาน้องวัวนะ ใครก็กลัวนะครับผมก็กลัวนะครับเพราะเขาตัวใหญ่มากเลยเขาก็แหลมมากเลย ไปสิ นี่นะครับเขื่อนลำตะคองนะครับผมสวยงามทีเดียว กว้างใหญ่ไพศาล แมงปอสวยมากเลยบรรยากาศ หันมามองดิ หันมาดิ สักครู่
บรรยากาศสวยมาก พระอาทิตย์กำลัง
เมื่อสักครู่ใจร้อนไปหน่อย ไม่หน่อยเลยเยอะเลย <laughs> ลากครับเด็ดขาดเลย
ว่ามันจะไวตรงโน้นจะไวไงมันเป็น
กล้องอยู่ใช่ไหม โอ้ตุบตุบตุบเลยอ่ะ
มัน
เอา มันมีความรู้สึกทำไมมันไม่เห็นกิน
เออทำไมมันไม่ดึงคันนะมันลมอ่ะ โอ้เมื่อกี้ขึ้นมาเจอตัวแล้วครับนะลุงจะเห็นจะโอ้โห
นั่นน่ะชะโดใช่ไหม
โอ้ยโดยโด แล้วก็ตีอย่าปลอมเมื่อกี้นี่ไงตีอย่า
อืม
ตั้งแต่อยู่ไกลนั่นแหละ
บ้าหน่อย ลอยไว้ไง
อยู่ตรงนี้เองเนี่ยเมื่อกี้มันหลุดอยู่ตรงเนี้ยตรงไม้เนี่ย
ไอโดนะ
ฮะ
ไอโดเข้า
อ้าว
อ้าว
แล้ว
น่าได้ตัวแล้วเห็นไหมล่ะ
หายไปแป๊บเดียวลอยโดนแล้ว
เห็นไหมล่ะเมื่อกี้จะได้ปลานิลแล้ว
เออ
สงสารไอ้หนุ่มเลยว่าเราเรียกลุงก็ได้ลุงปลาลุงปลาใหญ่ลุงปลาใหญ่นั่นแหละเดี๋ยวลุงเอาสวิงมาตักให้สวิงลุงก็มีปลา
เหยื่ออะไรครับเนี่ย ดูปลาอ๋อ
เมื่อกี้ถ้าผมลงไปน่าจะได้เนาะ
นี่ไม่โดนปะเนี่ย
โอ้ลุงลงไปก็ได้น้ำตื้นนิดเดียวเอง
โอ้
หรือว่า พอหนูเล่นมาหนูรู้ว่าปลาใหญ่หนูเรียกเลย
ไม่มีใครรู้ครับเพราะมันขอนไม้เลยตื้อ
ใช่ไม่ต้องเกรงใจลูก
มันมาแบบคล้ายๆมันมาขวางมา
เพราะว่าคัน ลุงดูคันนะคันไม่กระดิกเลยอ่ะ
เออ
มันมา
ทื่อ
ทำไมม
ขวางใช่
มาเลย
ันกินเบามากเลย
มันสวนน้ำมาไง
ไม่มันจะน็อกน้ำไงลูก
ใช่ครับ
มันจะน็อกน้ำ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยช่วงเนี้ยปลามันฟื้นแล้ว
มันไม่ดิ้น
เหมือนตีเมื่อกี้เนี่ยตัวนึง
มันก็ใกล้จะฟื้นเหมือนกัน มันลอยได้ออกซิเจนไงมันก็ฟื้น
นั่นถ้าไม่โดนขอนไม้คงไม่ฟื้น
<laughs> ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วหรอป่านนี้
นิพพานแล้ว
มันเป็นสายเก่าครับลุงมันเลยขาด
เที่ยวไปตามตะวัน
ผมใช้งานมาหลายเที่ยวแล้ว
และปั่นไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เพื่อเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ทำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริง
ใหญ่นะ
ทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า
หมามันกินอะไรนะ ปลาด้วยนะ
ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
ตี 5จะมา
มาเลยหนูที่นี่ไม่มีอะไร
ถ้ากลางวันมันเข้าไหมครับลุงหรือว่ามัน
โลกไม่มายา
เข้า
เข้าเฉพาะตอนเย็น
จะบ้าก็ในเมือง
เข้ากลางวันก็เข้าลูก
เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่
เช้ายิ่งเข้าดี
โลกในความจริง
ตอนเช้านะ
คือสิ่งอยู่ในใจ
นี่กระชังลุงหายลุงยังไม่ได้งมเลย
กลั้นและใส วัดความรุ่งเรือง
แต่ว่าถ้าหนูมานอนที่เนี่ยหนูจะหลงบรรยากาศที่นี่เลยหนูพูด เพราะว่า
นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง
นอนห้องแอร์อยู่กับบ้านกับนอนที่นี่ไม่เหมือนกันนะลูก
กางเต็นท์นอนเนี่ย
ที่นี่จะดีกว่า
สายลม
มีใครมานอนบ้างไหมคะ
โอ้เยอะลูกเยอะ แต่ว่าที่นี่ลุงกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีอะไรหนึ่งมีโดรนของตำรวจ โดรนกลางคืนโดรนขึ้นแล้ว
เที่ยวตามใจปอง
แล้วก็กล้องบนเขา
ท่องตามทางนี้
โน่นส่งมาทั่วอ่างไปหมด
สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า
อินฟราเรด
มันในความจริง
ส่งทั่วอ่างไปหมดไม่มีอะไร
แต่ยิ่งในตัวเรา
ที่นี่ไม่มี
มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร
คนส่งยาไม่มีพวกโจรขโมยไม่มี ดูเรือเนี่ยให้ลุงเฝ้าเนี่ย
ทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ
ลุงก็นอนลุงคนเดียวเงี้ยคืนนะ
ครับ
ไม่มีอะไรมีเจ้าของงัวเขามา
ต้นไม้ สายคลอง
เขาก็ ลงมาอยู่
พี่น้องกัน
ขออยู่ข้างบน เอางัวมาอยู่ งานนี้เปิดพัดลมนี่บรรยากาศที่นี่ ต่างกันเลยอะลูก
โอ้คงกลับมาแน่
เพราะว่ามานอนอย่างเงี้ยไปนอนที่อื่นก็แล้วแต่ลูกจากตรงนี้นะ แค่ขึ้นไปนอนบนถนนนะต่างกันแล้วลูก ไม่หรอกคนละอากาศ ที่จะดีมาก